15มกราคมพุทธศักราช2568เป็นการสวดครั้งที่13คลิปที่2บทที่18บพมะวิหาภาวนาเมตตาใหญ่เอวะเมสุตังเอกังสามายังพักวาสาวัติยังวิหาราติเชตาวะาเนอนาถะปินทิกันสะอารามีตถะตะต,ะตะรโคพิขวาพิขูอามันเตสีพิขโวติ พระทันเตติเตพิขูพระพระวโตปจัสโสสุภะควาเอตามตาเอตามีตา,ตา,ตายาพิขเวเจโตวิมุติยาอาศวิตเยภาวิตายาพระหูรีกาตายะญาณิกาตายาวะวัตถุก,กัตตายะอนุทิสายะปริจิตายะสุ สุสัมารัฐยะเอกาทศานิสังสาริการขากตะเมอากาทเสสุขังปฏิสุขังพะพิชุทตินะปาปากังสุปินังปสัสสติมนุสสาสานางัโโนาานางปิโยโหติอมนุสสาสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินานาสาสะอคิวาวิสังวาสทังวากะมติวัตุ ทังจิตตังสมาสมาทิยติมุขวันโนวิปัสสีสติอัศม,มุละหูการังกโร,ต,รปปติอุตรังอปปติวิชนโตพระมะโรกูปะโคโหติเมตายะภิขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพะโหลิกตาญาณิญาณิกะ ตายะวัตถุกาตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสัมารัตยายะอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังขาอธิอโนทิโสพรรณนาเมตาเจโตวิมุตติอธิโปทิโสพรรณาเมตาเจโตวิมุตติอธิทิสาพรรณนาเมตาเจโตวิมุตมต,ต,ติกัตี หาการิหิอนทิโสภาระนามตาเจโตวิมุตติกติหาการิหิโอทิโสภาระนามตาเจโตวิมุตติกติหาการาหิทิสาภาระนามตาเจโตวิมุตติปัจจหาการิหิอโนทิโสพระระนามตาเจโตวิมุตติสัตตหาการิหิโอทิโสภาระนามตาเจโตวิมุตติทัสหาการิหิทิสาภาระนามตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหาการิหิอโนทิโสภาระนามตาเจโตวิมุตติ หนึ่งสเพสัตตาอเวราอพยาปชานนคาสุขีตนังปริหารันตุ 3. สองสเพปานาอเวราอพยาปชานิคาสุขีตังปริหารันตุสามสเพพผู้ตาอเวราอพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสี่สเพบุคราอเวราอพยาปชานนคาสุขีตนังปริหารันตุห้าสเพออตตาภาวะปริญญาปนาอเวราอพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุอิเมหิ ปัญจาหาการิหิอโนทิโสภรนา,าเมตาเจโตวิมุตติกะตะมะเหสีสตะหาการหิโอทิโสภรนา,าเมตาเจโตวิมุตติสัภะอธิโยอเวลาภยาปชา <c oughs> อันนี้ค่ะสุขีตนังปริหารันตุสองสเพปุริสาอเวราอภยาปชาอันนี้ค่ะสุขีตนังปริหารันตุ สามสัพเพอริยาอเวราอพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสีสัพเพอนาริยาอเวราอพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุห้าสัพเพเทวาอเวราอพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุหกสัพเพมนุษาอเวราอพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุเจ็ดสัพเพวินิปาติกาอเวราอพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ อิเมหิสัตถะกาเรหิอิทิโสภะรนาเมตาเจโตวิมุติกัตตะเมหิทัสหากาเรหิทิสาภะรนาเมโตเมตาเจโตวิมุติหรือสัพเพปุรัติมายะทิสายะสัตตาอเวราอพยาปชาอนิกาสุขีตนนังปริหารันตุสองสัพเพปชิมายะทิสายะสัตตาอเวราอพยาปชาอนิกาสุขีตนนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวราอพยาปชา อนิคาสุขีตนังปริหารันตุสีเพอุตตารายาทิสายัสตาเวลาอภยยาปะชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสี่สภุตะกินายาทิสายัสตาเวลาอยยาปะชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุห้าสภพปุระทิมายาอนุทิสายัสตาเวลาอภยยาปะชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุหกสภพปชิมายาอนุทิสายัสตาเวลา อัพยาปชาอนิคาสุขีตนัปริหารันตุเจษสเพอุตรายะอนุทิสายะสตาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตนัปริหารันตุแปศเพทักขินายะอนุทิสายะสตาอเวลาอัพญาปชาอนิคาสุขีตนัปริหารันตุเก้าสเพเหติมายะทิศายะสตาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตนัปริหารันตุสิบสเพ อุป,ปริมายาติสายสตาเวลาอัพยาประชาอนิคาสุขีตานางปริหารันตุหนึ่งสเพปุรัิมายาติสายปานาอเวราอภยาปะชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสองสพเปปชิมมายาติสายยาปานาอเวราอยาปะชาอนิคาสุขีตานังปริหารัตนตุ

อนิคาสุขีตนังปริหารัน <caveat> ต <classical S 2> ุสองสัพเพปชิมายะอนุทิสัยยาปานาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุเจสัพเพอุตรายะอนุทิสยยาปานาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสัยยาปานาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ9ก้าสัพเพเหติมายะทิสยยาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิสัยยาปานาอเวลาอภิยา ภราชาอาน,นิคาร์สกีตนังปริหารันตุหนึ่งสเพปุรธิมายะที่สายะภูตาอเวลาอพาประชาอาน,นิคาสุสกีตนังปริหารันตุสองสเปปชินมายะที่สายะ ุตาเวลาภัยประชาอนิคาสุขีตณนังปริหารันตุสามสภพอุตตรายาทิสายาพุตาเวลาอภัยประชาอนิคาสุขีตณนังปริหารันตุสี่สภทักขินายาทิสายาพุตาเวลาอภัยประชาอนิคาสุขีตณนังปริหารันตุสี่สภพปุรัติมายาอนุทิสัยยาพุตาเวลาอภยาประชาอนิคาสุขีตัณปริหารันตุหกสภพปชิมายาอนุทิสายาพุตาเวลาอภยาประชาอนิคาสุขีตัณหปริหารันตุ จสัพเพอุตตรายะอนุทิศายะพุตาเวลาอัปยานิคาสุขีตนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิศายะพุตาเวลาอัปยาประชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุเก้าสัเพเหติมายะทิศายะพูตาเวลาอัปยาประชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิศายะพูตาเวลาอัปยาประชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรติมายะทิศายะบุกราเวลาอัปยาประชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สองสัพเพปชิมายะทิสายะบุคราเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะบุคราเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะบุคราเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะบุคราเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุหกสัพเพปชิมายะอนุทิสายะบุคราเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตร ัปริหารังตุเจสัพเพอุตตรายะอนุทิสัยยะบุคราเวลาอัพยาปชานิ่ะสุขีตังปริหารันตุแปดสัพเพตกิณายะอนุทิสัยยะบุคราเวลาอัพญาปชานิ่ะสุขีตังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิสัยยะบุคราเวลาอัพยาปชานิ่ะสุขีตัณังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิสัยยะบุคราเวราอัพยาปชานิ่ะสุขีตังปริหารันตุ หนึ่งสัพเพปูรธิมายทิสายะอัตตภาวะปริญญาปนาอเวราอัพยาปชาสุขีตนังปริหารันตุสองสัพเพปชิมายทิสายะอัตตภาวะปริญญาปนาอเวลาอพยาปชาอานิคาสุขีตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายาทิสายะอัตตภาวะปริญญาปนาอเวลาอพยาปชาอานิคาสุขีตนังปริหารันตุสี่สัพเพทขีนายาทิสายะอัตตภาวะปริญญาปนาอเวลาปชา อัพยาปชานิคาสกีตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรธิมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริญญาปนา อเวราอพยาปชาอณิคาสุขีตังปริหารันตุหกสเปปชิมายะอุทิสายะอัตตาภาวะปริญญาปนาอเวราอพยาอณิคาสุขีตังปริหารันตุเจ็ดสเพอุตตรายะอุทิสายะอัตตาภาวะปริญญาปนาอเวราอพยาอณิคาสุขีตังปริหารันตุแปดสเพทักกินายะอุทิสายะอัตตาภาวะปริญญาปนา เอเวราอัยยาปชาอานิคาสุขีัตนะปริหารันตุก้าสัพเพเหติมายาทิสายะอัตตภาวะปริญญาปนาเอเวลาอพยยาปชาสุขีอัตนังปริหารันตุสิบสัพเพอิตริมายายะ ทิสายะอตตาภาวะปริญญาปนาอเวราอพยาปชาอนิคาสกีตนังปริหารันตุหนึ่งสภาปุรติมายาทิสายะอิทิโยอเวราอพยาปชาอนิคาสุกีตนังปริหารันตุสองสภะปชิมายาทิสายะอิทิโยอเวราอพยาปชาอนิคาสกีตนังปริหารันตุสามสภาอุตรายาทิสายะอิทิโยอเวราอพยาปะชา อนิคาสุขีตนังปริหารันตุสีสภาทักขินายติสายาอิติโยอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหสภาปุรธิมายาอนุทิสายาอิทิโยอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุหสภาปชิมายาอนุทิสายาอิทิโยอเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุเจสภาอุตรายาอนุทิศายาอิทิโย อเวราอยาปชาอนิฆาสุขีตนังปริหารันตุแปดสภาทกินายะอนุทิสัยยอิทิโยอเวลาอยาปชาอนิคอสุขีตนังปริหารันตุเก้าสภพาเหติมายาทิสายะอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสิบสภพาอุปปริยา อุปริมายาทิสายะอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุหนึ่งสภเพปุระทิมายาทิสายยะปุริสาอเวลาอพยาปชาอณิคาสุขีตนงปริหารันตุสองสภเปปชิมายาทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปชาอณิคาสุขีตนังปริหารันตุสามสภเพอุตรายาทิสายยะปุริสาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีตนางปริหารันตุ สีสเพทักขิณายทิสายาปุริสะอพยาอเวราอนิคาสกีตระหนัริหารันตุห้าสเพ์ปุรทิมายาอนุทิสายาปุริสะอเวราอพยาปชาอนิคาสกีตระหนัริหารันตุหกสเปห์ปชิมายาอนุทิสายาปุริสะอเวราอพยาปชาอนิคาสกีตระหนัริหารันตุเจสเพอุตรายะอนุทิสายะ ปุริสาอเวราอพยาปชานิคาสุขีตระนังปริหารันตุแปดสเพทักขินายะอมิทิสายาปุริสาอเวราอพยาปชาอนินคาสุขีตระนังปริหารันตุเก้าสเพเหติมายาปุริสา อเวราอพยาปชาอนิคาสขีตนังปริหารันตุสิบสเพอุปริมายาทิสายยาปุริสาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุหนึ่งสเปปุรธิมาญาทิสายาอริยาอเวราอพยาปชาอนิคาสขีตนังปริหารันตุสองสเปปชิมาญาทิสายาอริยาอเวราอพยาปชาอนิคาสขีตนังปริหารันตุสามสเพอุตรายาทิสายยาอริยา อเวราอพยาปชาอนิคัสกีตนังปริหารันตุสีสัพเพทขิณายาทิสายะอริยาอเวระอพยาปชาอนิคัสกีตนังปริหารันตุห้าสัพเพปุระทิมายะอนุทิสายะอริยาอเวระอพยาปชาอนิคัสกีตนังปริหารันตุหกสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอริยาอเวระอพยาปชา อาน,นิคาสุขีตนังปริหารันตุเจษสะเพออุตร,รายาอนุทิสายาอริยาเวลาภพยาปชาอาน,นิคาสุขีตนังปริหารันตุแปศเพทขินายาทิสายาอนุทิ สายาอริยาเวราอภยาปชาอนิกาสกีอัตตานังปริหารันตุก้าสเเหิติมายาทิสายาอริยาเวราอพยาอนิกาสุขีตันังปริหารันตุสิบสเพอุปาริมายาทิสายาอริยาเวราอภยาปชาอนิกาสุขีตันังปริหารันตุหนึ่งสเพปุรธติมายาทิสายาอนาริยาเวราอพยาปชาอนิกาสุขีตันังปริหารันตุสองสเพปัชิมายาทิสายาอนาริยาเวราอพยา ปชาอานิกาสุขีอัตานังปริหารันตุสามสภเอุตตร,รายาทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาประชาอานิกาสุขีอัตานังปริหารันตุส,สีพเภทักขินายาทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาประชาอานิกา อนิคาสุคีตนังปริหารันตุห้าสภเพปุระธิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปชาอนิคาสุคีตนังปริหารันตุหกสพเปปชิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภยาสุคีตนังปริหารันตุเจสพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปชาสุคีตนังปริหารันตุแปดสภเพทักขินายะอนุทิสายยะอนาริยาอเวราอภยา ปชาอณิคาสุกีตนังปริหารันตุก้าสเปหิติมายาทิสายาอนาิย ا อเวลาอภยาปชาอณิคาสกีตนังปริหารันตุสิบสเพอุปาริ มายาทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอานิค้าสุขีตนังปริหารันตุหนึ่งสเพปุระทิมายาทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอานิคาสุขีตนังปริหารันตุสองสเปปชิมายาทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอานิคาสุขีตนังปริหารันตุสามสเพอุตารายาทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชา อนิคาสกีตังปริหารันตุสีสเพทกินายทิสายะเทวาอเวลาอภพยาปชาอนิคาสกีตัณหปริหารันตุห้าสัเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสกีตังปริหารันตุสองหกสัเพปชิมมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภิยาปชาอนิคาสกีตังปริหารันตุเจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเอเวลาอภิยาปชาอานิคาสุขีตนังปริหารันตุแปดสัพเพทคินายะอนุทิสายะเอเวลาอภิยาปชาสุอานิคาสุขีตนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาเอเวลาอภิยาปชาอานิคาสุขีตนังปริหารันตุสิบ สเภุปริมายาทิสายาเทวอเวลาอภยาปชาอนิคาสขีตนะงปริหารันตุหนึ่งสภูรธิมายาทิสายามนุษอเวลาอภยาปชาอนิคาสขีตนะงปริหารันตุ ทงสัพเพปชิมายะทิสายะมนุษาอเวลาอพยาปะชาอานิค้าสุขีตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะมน,นุษาอเวลาอพยาปะชาอานิคาสุขีตนังปริหารันตุสี่สัพเพทักขีนายะทิสายะมนุษาอเวราอพยาปชาอานิคาสุขีตนังปริหารันตุ ห้าสเพรปูรัติมายะอนุทิสายะมนุษยเวลาอภยยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุหกสเพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุษยเวลาอภยยาปชาอนิค้าสุขีตนังปริหารันตุเจ็ดสเพอุตรายะอนุทิสายะมนุษยเวลาอภยยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทคีนายะอนุทิสัยยะมนุษยอาเวลาอภยยาประชาอนิคาสุขีอัตตังปริหารันตุกาสัพเพเหติมายะทิสัยยะมนุษยอาเวลาอภยยาประชาอานิคาสุขีอัตตังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิสัยยะมนุษยอาเวลาอภยยาประชาอนิคาสุขีอัตตังปริหารันตุ หนึ่งสัพเพปุรัิมายะทิสัยยาวินิปาติกาอเวลาอัพญาปชาอนิคัสุขีตะนักริหารันตุสองสัพเพปชีมายะทิสัยยาวินิปาติกาอเวลาอัพญญาปชาอนิคัสุขีตะนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายยาวินิปาติกาอเวลาอัพญาปชาอนิคัสุขีตะนักริหารันตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายยาวินิปาติกาอเวลาอัพญญาปชาอนิคัสุขีตะนังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัิมายะอนุทิสัยยาวินิปาติกา อเวลาอภยาอณิคาสุคีตนัปริหารันตุหกสเพปชิมายะอนุทิสายาวินิปาติกาอเวลาอภยาปชาอณิคาสุคีตระนักริหารันตุเจสเพอุตตรายะอนุทิสายาวินิปาติกาอเวลาอภยาปชาอณิคาสุคีตนักริหารันตุแปดสเพทัขินายะอนุทิสายาวินิปาติกาอเวลาอภยาปชาอณิคาสุคีตนัปริหารันตุเก้าสเพเหติมายะทิสายาวินิปาติกาอเวลาอภยาปชา อน,นิฆาสุขีตานังปริหารตุสีสเพอุปปริมายะทิสายาวินิปาติกาอเวราพยาปชาสุขีตานังปริหารัตุอิเมหิตัสหะกาเลหิทิสาพระรนาเมตาเจโตวิมุติสเพสาสัตตานังปีระนังเชตวาอป,ปิอป,ปิระนายะอุป,ปคาตังวเชตวาอนุป,ปะ คา,า,าเตนะสันตาปังวชเชตาวาอันตาเปนะปาริยาธานังวชเชตาวาอัปปริยาธานีนะวิเฮสังวชเชตวาอาวิเิสายะสเพสัตอาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุาขิโนสุขิขตาโหตุมาทุขิขตาติอิเมหิอัตถะกาเรหิสเพสัตาเมตาญาติเมตาตังธรรมังเจตายติโต สัพพยาปทาปริยุธาเนหิวุมุจิตติวิมุติเมตตา,าเตวุมุจิตจติเมตาเจโตวิมุติเมตตาสัพพมมววิหาระภาวนานิทิตาบทสวดที่19ทเววทเวาเทวตาอุยะโยชนะคาถาทุกขป,ปัตาจนิทุกขาพยาป,ปตาจนิพระยา โสกปต,ตาจันิโสกโหตุสัมเปปิปานิโนโอเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพัตังคุญญาสัมปัทังสเพเทวานูมูันตุสัภะสัมปสิทธิทยาธานังทะทท,ทัทันตุสัทายาสีลังรักขันตุสัพพธา,าภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตา คตาบทที่หนึ่งสัพเพภุธาพระปัปตาปเจกาณจจะยังพระรังอรหันตานจติเชนะรักขันพันตามิสภพพสสองสัาสัพเพุุธาพระรัปตาปเจกาณจจะยังพระรังอรหันตานัจติเชนะรักขันพันตามิสภพพสสามสัพเพุุธาพระปัปตาปเจกาณจจะยังพระรังอรหันต อรหันตานจัจเตเชนะรักขันพันตามิสภาพโสสีสเพพุทธาภาระปะตาปัจเจกานจัจยังพระรังอรหันตานจัจเตเชนะ รักขันพันตามิสพพสโสห้าสเพพุทธาพระรัปตาปจิกานัจเจยังพระรังรหันตานจติเชนะรักขันพันตามิสพัสโสหกสเพพุทธาพระปัปตาปจิกานัจเจยังพระรังระหันตานจติเชนะรักขันพันตามิสพพสโสเจ็ดสเพพุทธาพระปัปตาปจิกานัจเจยังพระรังรหันตานจติเชนะรักขันพันตามิสพพโส สเพพุทาภระปตาปเจกานจจะยังพระรังอรหันตานจเตเชนารขันพันตามิสภะโสแปดสเพพุทาภราปตาปเจกานจจะยังพระรังอรหันตานจเตเชนารัขันพันตามิสภะโสเก้าสเพพุธาภระปตาปเจกานจจะยังพระรังอรหันตานจเตเชนารัขันพันตามิสปะโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระตาลตาใจด้วยการสวดสัตยายบทสวดมนะสูตรพระปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนจากทูไปทั้งพวกขอให้ข้าพเจ้าเจริญท้งทางลูกและทางธรรมขอถวยเทพเทวราทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยาต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนเยื่อพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว้คูหกแปดตลอดจน วัตถุมงคลทั้งปวงที่3าสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบาร,ริจ,จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาุ